มาถึงเรื่องของรถ Dmax กระบะปั๊มไฟฟ้าเอางงดิไม่ใช่คอมมันเร็วนะครับ คุณพนัย ซาวันนา หรือสวรรณา ขอสอบถามหน่อยครับทำไมปั๊มไฟฟ้าใน Dmax ปี 03 ก็คือปี 2003 นะ ที่เป็นเครื่องฝาทองทำไมถึงเขาไม่เล่นกันนะครับ หันมาแปลงปั๊มสายหมดเลย รถผมที่ผมใช้เนี่ยเป็น Dmax 3.0 4 wheel ปั๊มไฟฟ้าเดิมๆนะครับใส่อินเตอร์กองเปลือยแล้วผมก็โมกล่องคุมปั๊มมีสวิตช์เปิดปิดควัน boost อยู่ 30 ครับ โบเดิมก็ขับสนุกดีอันนี้คือประโยคบอกเล่าใช่ไหม นะฮะ โอเค แล้ว คำถามคือทำไมถึงแปลงเป็นปั๊มสายหมดถูกไหมโอเคคืออย่างนี้ Dmax ปี 03 เนี่ยเป็นเครื่องฝาทองปั๊มไฟฟ้าเนี่ยพอรถมันก็นับย้อนไปมันก็มีเกือบ 20 ปีแล้วนะ ปัญหาคือกล่องพัง พอกล่องพัง กล่องใหม่จะไปหาซื้อที่ไหนกล่องใหม่ก็โหกี่หมื่นล่ะ กล่องมือสองก็จำได้ว่ามันก็น่าจะมีแบบ 8,000 หมื่น อะไรประมาณนี้นะครับก็ บางทีมันลงทุนมาเนี่ยมันก็เราก็ไม่รู้ไงว่าใช้ไปแล้วมันจะพังอีกไหม นะครับก็ทำให้คนก็เลยที่ว่าขี้เกียจยุ่งยากวะยอมกัดฟันทีเดียว เอาปั๊มไฟฟ้าออกเอากล่องออกแล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็นปั๊มสายนะครับอันนี้คือเหตุที่เขาทำแล้วสามารถเล่นได้ง่ายไง นะครับสามารถจูนเลยปุ๊บเพราะว่าเครื่องฝาทองอีซูซุปั๊มสายเนี่ยก็เป็นเขาเรียกไงเป็นปกติของคนไทยอยู่แล้วนะครับนั่นคือเหตุผลแรก นะครับและเหตุผลหลัก นะฮะ ข้อ2ครับรอบเครื่องสูงเวลาขับไกลๆนะฮะ กินน้ำมันผมพูดจะทำอะไรดีคือ choice ที่1คือเปลี่ยนเฟืองเกียร์5 choice ที่2คือเปลี่ยนเฟืองท้าย นะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยผม แนะนำอย่างนี้คือว่าของเดิมมันที่มันเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าเครื่องแรงม้ามันน้อยมัน 3,000 จริงแต่มันรู้สึกมันจะ120แรงม้าเองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ยิ่ง 2,500 ยิ่งอืดเลยอะนะครับแต่ว่า 2,500 ตัวเตี้ยอย่างไอ้นุดีเซลมันใช้อยู่เนี่ยก็มีปัญหาเงี้ยคือเกียร์5 3,000 รอบแม่งวิ่งประมาณ100นิดๆอะนะครับมันก็กินรอบเยอะ นะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ย ก็มี2 choice นะครับคุณจะเปลี่ยนเฉพาะเฟืองเกียร์5ก็ได้ นะก็คือแต่ว่า มันอย่างนี้คือถ้าเปลี่ยนเฟืองเกียร์5เนี่ยจาก4ไป5มันจะห้อยหายไปเลย นะครับส่วน ถ้าเปลี่ยนเฟืองท้ายนะครับมันก็จะยุ่งอีกนะคือเฟืองท้ายลูกหลังมันก็ต้องเปลี่ยนลูกหน้าด้วยเพราะถ้าคุณเปลี่ยนลูกท้ายอย่างเดียวเนี่ยต่ำลงแล้วข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่สัมพันธ์กันนะครับมันจะอันตรายมัน จะล็อกมันจะขืนกันเองนะครับอันนี้อย่าทำนะครับผมแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เปลี่ยนเฟืองเกียร์5ไปดีกว่า นะครับจริงๆเดี๋ยวนี้ร้านทำเฟืองเกียร์กระบะเนี่ยโหเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ โอเคครับน่าจะเป็นทางออกที่ดีนะครับเปลี่ยนเฟืองเกียร์5เกียร์เดียวแล้วก็แต่ต้องยอมรับนะครับว่ามันจะห้อยหน่อยแต่ว่าก็เหมาะสำหรับการขี่ cruising ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เพราะตอนนี้เครื่องคุณทำแล้วกำลังเครื่องมันดีขึ้น นะครับก็ทางเรื่องนี้ก็น่าจะเหมาะสมนะครับก็ลองสอบหาหลายๆเจ้านะครับลองสอบถามราคาดูนะครับ